วันนี้เดี๋ยวขอเซิร์ฟในส่วนของ103 109แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะเป็น 3,000 เพชรแดงพร้อมแล้วจัดเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูว่าจะลั่นหรือเปล่าครับรอบนี้ฮะ โอ้โหดูว่าท่านผู้ชมนะเป็น และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋าไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า TOTS เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันหน่อยนะรวมถึงกิจกรรมต่างๆในส่วนของตรงนี้นะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้างอะไรน่าสนใจเดี๋ยววันนี้ไปเหมารวมกันในคลิปเดียวเลยท่านผู้ชมนะก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาให้มันถึง 10,000 sub นะท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ eSport FC Mobile ต่อจาก TOTY นะท่านผู้ชมนะก็จะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันที่ Pisbeat จะเอากลับไปแล้วก็จะเป็นธีม TOTS แบบเต็มตัวนะท่านผู้ชมนะก็มีให้เราซื้อเป็นทางด้านของไมคอนนะเป็น RB 106 เม็ดแดงนะท่านผู้ชมนะตรงนี้พวกโบนัสต่างๆเนี่ยก็มีเป็นพวกเป็นพงเป็นแพ็คให้เรามาค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไปธีมก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยสวยๆงามๆครับผมนะก็วันนี้วันที่30นะที่ผมทำคลิปไปนะกดรับรางวัลไปเลยครับผมในส่วนของตรงนี้ครับผมนะนี่ฮะโอ้โหก็เป็นกระดานวันสุดท้ายพอดีนะในส่วนของวันเดือนเมษายนท่านผู้ชมนะรวมถึงตรงนี้ฮะวันนี้มีแจกโค้ดเหมือนเดิมครับผมนะในส่วนของโค้ดฟรีก็ยังอยู่กับเราเช่นเคยครับผมนะโค้ดในวันนี้นะจะมีชื่อว่าพิสบีดครับผมนะตรงนี้ครับผมนะ Last Dance นั่นเองนะใครที่ยังไม่รับก็อย่าลืมไปรับกันได้ก่อนที่มันจะหมดเวลานะผู้ชมนะนักเตะรางวัลเนี่ยก็จะลุ้นเป็น OVR 100ถึง107 เป็นพิสบีด Player นั่นเองนะผู้ชมนะอย่าลืมกันได้ครับผมนะก็อย่าลืมเอามารับตรงนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมว่าในส่วนของโค้ดนะแล้วก็ตรงนี้ครับผมในส่วนของ FCY Store เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับผมมีแจกทางด้านของของขวัญรายวันครับที่ผมสอนให้ท่านผู้ชมเข้ามารับเหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยลุ้นรับเสื้อนะครับผมนะจากเว็บ store นะฮะผมก็กดรับไปเลยในส่วนของตรงนี้ฮะนี่เลยท่านผู้ชมนะเขาบอกว่ากรอกอีเมลนะเพื่อลุ้นรับเสื้อพร้อมลายเซ็นยกทีมจากสโมสรพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมนะใครกรอกเสร็จสรรพก็จะได้ลุ้นไปเลยมีพวกเลสเตอร์ซิตี้มีเชลซีลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมไปเล่นกันได้ครับผมนะฝากไปด้วยในส่วนของกิจกรรมดีๆตรงนี้จาก FC Mobile ครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้รับเป็นของขวัญรางวัลอะไรครับผมนะมาเลยฮะท่านผู้ชมนะรวมถึงโค้ดด้วยที่ผมก็เพิ่งรับมาวันนี้เหมือนกันนะ มาฮะดูว่าโค้ดฟรีจะดีหรือเปล่าพิสบีนะสเปนท่านผู้ชมฮะ CB ว่ะเฮ้ยบีอาร์เอลฮะใครวะ ลาอูอาบิโอครับผมนะ CB 102ครับผมเอามาทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทีมหลักกันเลยครับผม Team of the Season นะผมนะมาเปิดที่หลักกันก่อนนะครับผมนะ ในส่วนของ Star Pass เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโลธามาทูอูดนั่นเองครับผมนะที่เข้ามานะครับผมนะ Star Pass นะฮะก็แจ่มๆเลยฮะตรงนี้ฮะมีกาลาเกอร์นะครับผมนะเป็น105ครับผมนะนี่ฮะ ตามนี้ครับท่านผู้ชม Pass นะฮะก็จะไล่เรียงตามเดิมคล้ายๆ TY ท่านผู้ชมนะก็จะมีถ้าเกิดว่าเราเล่นครบเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าลีกวันเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเพชรแดงครับผมนะ 2,000 เพชรนะรวมถึงพรีเมียร์ลีกก็จะได้ในส่วนของ10 ล้านครับผมบุนเดสลีกาก็จะได้นักเตะ102ถึง106แบบซื้อขายไม่ได้เซเรียอาได้ 2,000 เพชรครับผมนะแล้วก็ลาลิก้าได้ชิ้นส่วน TOTS เป็นแต้มจิ๊กซอว์มาอีก 20 อันรวมถึงตรงนี้ Team of the Season ก็จะได้รับในส่วนของเสื้อนั่นเองครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ครับผมนะเป้าหมายหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นทั้งหมดเนี่ยเป็นกิจกรรมทั้งหมด 5 ลีกใหญ่เนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของนักเตะ OVR 107ท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าฟรีๆครับผมนะตรงนี้ก็ภารกิจก็อย่าลืมมาเล่นกันได้ครับผมแอสซิสต์50 ลูกหมดไหนก็ได้ได้มัดเชตัวหนึ่งครับผมซื้อแพ็ค5แพ็คได้มัดเชอะไรแบบนี้ครับผมนะประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของแกลเลอรี่กันหน่อยฮะแกลเลอรี่ตรงนี้เนี่ยแน่นอนที่ผมพูดไปมันจะไล่เรียงมาตั้งแต่ลีกวันครับผมนะลีกเอิงฝรั่งเศสนะก็จะเป็นนักเตะที่เปิดเข้ามาสัปดาห์แรกก็คือสัปดาห์นี้แล้วก็จะมีมาอีกก็คือจะเป็นพรีเมียร์ลีกรอบถัดไปจะเป็นวันที่8ครับผมก็อีกสัปดาห์หนึ่งเลยนะไม่ใช่วันพฤหัสที่จะถึงนะครับผมนะไม่ใช่นะอันนี้จะเหมือนจะเป็นแค่การ re-rank เฉยๆในส่วนของพฤหัสนี้ครับผมนะก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกวันที่8แล้วก็อีกสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นบุนเดสลีกาก็จะเป็นซีรีอาลาลิก้า TOTS แล้วก็ Ultimate TOTS นะครับผมนะก็จะได้เรียงไปตามนี้เลยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราว่าที่ลีกเอิญก่อนเลยนะผมที่มีอัปเดตเข้ามาสัปดาห์นี้ก็จะมีทางด้านของอองรีครับผมนะ109 LW ฮะมีฟันบัตเทน ST 109ฮะโอเวลาน108 RW นะเจอหลาด108 CM ฮะวิตินยา CM นะเชฟเชงโก้บาโคล่าอะไรแบบนี้นะผมแต้มแรกก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่า แจ่มๆครับผมนะแล้วก็จะเปิดในส่วนของกิจกรรมครับผมนะลีกวันลีกเอิงให้เราเล่นก่อนอันดับแรกครับผมนะตรงนี้ก็จะได้รับในส่วนของแต้ม TOTS นะตรงนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะเอาไปทำอะไรได้อีกนะในส่วนของสัปดาห์ต่อไปนะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมมาเล่นให้รับตรงนี้ให้หมดนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเราเล่นครบเนี่ยปลดล็อกรางวัลเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะให้เราเลือกด้วยว่า1ใน3รางวัลเนี่ยเราสามารถเลือกนักเตะก็ได้ครับผมใครจะเลือกเป็นดิเซเล่ดูเอ LW 104หรือว่าจะแลกเป็นนักเตะ103 107นะฮะแล้วก็หรือว่าจะแลกเป็นในส่วนของมัตเชตรงนี้ได้3ตัวท่านผู้ชมนะ แล้วแต่น้ำใจแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเลือกเอาได้เลยในส่วนของแต้ม TOTS เนี่ยก็มาเปิดตรงนี้ได้ครับผมนะถ้าเกิดใครเก็บครบ100แต้มก็แลกมัตเชอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าโคตรดีครับผมนะลีกเอิงนะฮะก็จะเปิดแบบนี้เลยนะสีม่วงๆนะ โคตรสวยงามครับผมนะต่อไปเป็นไอคอนกันบ้างครับผมนะไอคอนรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นจบซีซั่นตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของ OVR นักเตะ106ด้วยครับตรงนี้นะดูนักเตะซื้อขายไม่ได้1ตัวครับผมนะรางวัลภารกิจประจำวันก็อย่าลืมมารับกันได้ครับผมนะรับแต้มโทเค็นนะฮะตรงนี้นะไอคอนเหมือนจะเปิดมาทั้งหมดที่ผมเห็นเนี่ยจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับผมนะรอบนี้เนี่ยจะให้เราเล่นเป็นโอโคชาก่อนครับผมนะเป็นตัวแรกครับผมนะโอโคชาตรงนี้ก็ไล่เรียงครับผมนะเล่นตามนี้เลยฮะก็จะแจกนะตามนี้เดินมาเรื่อยๆคล้ายๆเป็น คล้ายๆอะไรวะคล้ายๆในส่วนของ เป็นกิจตำนานอ่ะให้เราเล่นอ่ะผมว่าคล้ายๆกันเลยนะเล่นมาเรื่อยๆครับผมนะก็จะรับโอโคชาตรงนี้ OVR 104 นั่นเองนะครับผมนะต่อไปก็จะเป็นแอชลีโคเป็นมาริโอโกเมสโรเบโตบักโจครับผมนะราฟาเอลมาเกวสครับผมนะก็จะไล่เรียงประมาณนี้เลยนะแต่ว่าต้องผมว่าน่าจะต้องเล่นให้ครบก่อนมากถึงจะปลดล็อกตรงนี้ครับผมนะหรือว่าอาจจะมาทุกๆสัปดาห์อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะลองเล่นกันดูได้ถ้าเกิดว่าใครเล่นจบครบแล้วมารีวิวบอกผมด้วยนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้ฮะในส่วนของ TOTS นะขณะเดียวกันนะครับผมในส่วนของชิ้นส่วน TOTS ตรงนี้ก็มีแลกเปลี่ยนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในส่วนของเหรียญเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเรารับได้เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะผมค่อนข้างเยอะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาอัปเดตใหม่ก็จะได้รับเหรียญทั้งหมด200 ล้านนั่นเองนะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่าใครจะเอานักเตะมาแลกเป็นเหรียญนั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมถึงในส่วนของโทเค็นต่อเวลาพิเศษเนี่ยแต้ม03นะครับรอบนี้อัปเดตใหม่นะ02ไม่มีแล้วนะท่านผู้ชมนะใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยผมบอกเลยเสียใจด้วยนะครับผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าให้ไปเปิดกันแต้ม02นะแต้ม03รอบนี้เนี่ยทุกๆมันจะ refresh เนี่ยก็ทุกๆวันเนี่ยเหมือนทุกวันจะทำได้ทั้งหมด 10,000 แต้มเองนะจากเมื่อก่อนเนี่ยก็ล่อไปเยอะอยู่นะเหมือนไม่จำกัดด้วยป่ะเอานักเตะมาแลกเรื่อยๆครับผมในส่วนของ ที่มีก่อนมีการอัปเดตต่างๆนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นมาทิอูสที่ผมเคยพูดไปอีกตัวหนึ่งครับผมนะถ้าเกิดเป็นใน Star Pass เนี่ยเหมือนจะเป็นเม็ดแดง110ป่ะตรงนี้ในส่วนของ Exchange แลกเปลี่ยนเนี่ยเหมือนจะอัปเดตมาเป็นมาทิอูส112ครับผมก็มาทิอูสเนี่ยใช้นักเตะเยอะอยู่ครับผมนะเห็นป่ะตรงนี้ก็จะได้ต้องเอามาทิอุสที่ได้ OVR 106 จาก Star Pass ด้วยนะครับผมมาแลกตรงนี้ฮะถึงจะได้มาทิอุสตัวใหญ่นั่นเองนะครับผมนะโอเครวมถึงพิสบีตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะฮะส่วนในส่วนของมาเชลาโน่เนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้นะปกติมันจะอยู่ทุกๆวันใช่ไหมแต่ว่าหายไปแล้วครับผมนะเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับผมนะมัชเชก็รับได้2ตัวทุกวันนะฮะแล้วก็วันพฤหัสนี้เนี่ยเหมือนจะมีอัปเดตเพิ่มเติมมาด้วยเหมือนจะมาทุกๆครั้งแหละที่มีการ อัปเดตกิจกรรมนั่นเองนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับผมในส่วนของมัชเชตรงนี้นะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันในส่วนของแต้ม Exchange แลกเปลี่ยนนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะโอเคไหนๆก็พูดถึงในส่วนของต่อเวลาพิเศษแล้วนะก็มาว่ากันเลยครับผมก็มีการอัปเดตที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับผมแต้มจะเปลี่ยนไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันจะแลกได้ทั้งหมด4ครั้งก็คือลุ้นนักเตะ OVR 100 ถึง 109 แบบซื้อขายไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะแต้มเอาตรงไหนก็เปิดตรงนี้ครับผมนะเพื่อมาแลกแต้มไอ้ตรงกลมๆแบบนั้นนะ ฮะก็มาลุ้นเอานะว่าจะได้หรือเปล่านะผมส่วนใหญ่เปิดก็ไม่เคยได้หรอกนะผมว่ายากอันเนี้ยแต้มเนี่ยค่อนข้างยากมากๆครับท่านผู้ชมนะ ยากแบบยากจัดๆอะเปิดยังไงก็ไม่ได้หรอกผมว่ากว่าจะเก็บถึง100เนี่ยโอ้โหมีร้องอะแต้มตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็แพ็คต่างๆเนี่ยมันก็จะค้าๆกันไปนะมันก็จะมี 25 FC Point นั่นเองนะลุ้น 80 ถึง 107 แล้วก็แต้มจิ๊กซอว์ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย 12,000 แต้มนะผมนะลุ้นนักเตะ 102 ถึง 109 แบบซื้อขายมานั่นเองก็จะเป็นพวกค้าๆกันไปมีทั้ง TOTS มีพิทบีดด้วยอะไรแบบนี้นะก็ตรงนี้เนี่ย 2,500 แต้มดูนักเตะ 106 109 96 105 ผมว่าเนี้ยเรทไม่ค่อยดีนะผมบอกเลยว่านี้น่าจะเป็นแพ็คที่เกลือที่สุดครับผมนะถ้าเกิดจะเปิดผมว่าไว้เปิด 102 จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับผมในส่วนของ TOTS แต้มต่อแบลเซต03 ตรงนี้นั่นเองฝากไว้ด้วยนะฮะโอเคสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะตามธรรมเนียมของเราก่อนจากกันไปนะฮะก็เดี๋ยวขอจัดแพ็ค เป็นการเปิดซิงกันหน่อยครับผมที่มีการอัปเดต TOTS นะโอ้โหการ์ดแม่งทำสวยจัดรอบนี้ท่านผู้ชมนะโอเควันนี้เดี๋ยวขอเซิร์ฟในส่วนของ103 109 แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะเป็น 3,000 เพชรแดงพร้อมแล้วจัดเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูว่ามาฮะดูว่าจะลั่นหรือเปล่าครับรอบนี้ฮะ โอ้โหดูว่าท่านผู้ชมนะเป็นสีฟ้าๆท่านผู้ชม CB ว่ะ โมนาโกฮะท่านผู้ชม ใครวะ โอ้โห104 CB ฮะโอ้โหบอกเลยว่าเปิดมาก็ถือว่าได้อยู่นะตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะก็มารีวิวให้ฟังในส่วนของ TOTS นะชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมนะสุดท้ายนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะ